ลูกหมากรถไถหลวม ส่งผลเสียกับอะไรบ้าง หลังจากที่เราเปลี่ยนลูกหมากแล้วจำเป็นต้องตั้งศูนย์หรือไม่ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับลูกหมากหลวมจะส่งผลเสียต่อหน้ายางนะครับหน้ายางจะชำรุดสึกหรอแล้วก็อาจจะทำให้ซีลเพลาตั้งรั่วเร็วกว่าปกติหากเราเปลี่ยนลูกหมากแล้วจำเป็นต้องตั้งศูนย์ล้อนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งศูนย์ล้อแล้วจะทำให้ยางเรา สึกหรอไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตั้งศูนย์ล้อหลังจากที่เราเปลี่ยนลูกหมากทุกครั้ง วิธีการตั้งศูนย์ล้อก็ได้ทำคลิปไว้ใน YouTube ในเพจก็สามารถเข้าไปดูได้เลยหลักการการตั้งศูนย์ล้อไหมครับ อันนี้คือด้านหน้าของยางนะครับด้านหน้าของยาง สมมุติว่าด้านหน้ามันจะอยู่ที่ 1.00 เมตรนะครับ ด้านหลังมันต้องอยู่ ด้านหลังเราต้องวัดค่าได้ 1.2 มม.นะครับก็คือ1เมตรกับอีก2มิลหรือว่า1เมตรกับอีกไม่เกิน8มิลนะครับหรือว่าจะอยู่ 1.3 ก็ได้ 1.4 ก็ได้ 1.5 ก็ได้นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้หลายคนก็สงสัยว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนลูกหมากใหม่ซึ่งลูกหมากเดิมมันหลวมอยู่แล้วเราสามารถตั้งศูนย์ได้ไหมอันนี้คือตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับเราต้องแก้ไขที่ลูกหมากเปลี่ยนลูกหมากให้แน่นก่อนเราถึงจะตั้งศูนย์ได้พบกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ